น้องครับ
คะ
น้องลืมของหรือเปล่าครับ
พี่มีอะไรหรือเปล่าคะ
น้องลืมของหรือเปล่า
อ๋อใช่ค่ะของหนูเองขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับว่าแต่น้องจะรีบไปไหนเอ่ยทำไมถึงลืมของแบบนี้
อ๋อคือหนูรีบจะไปส่งงานนะคะแต่ว่าหนูไม่รู้ว่าห้องพักอาจารย์เขาอยู่ที่ไหน
อันนี้เราเป็นที่ชีปีหนึ่งเหรอ
ใช่ค่ะ
น้องว่างไหมเดี๋ยวพี่จะพาไปเป็นเพื่อน เป็นไงบ้างส่งงานเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อล่ะ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะแต่ว่า หนูไม่รู้ต้องไปที่ไหนต่อดีอ่ะ
ป่ะเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นพี่ไว้ตัวเอง และที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือคณะครุศาสตร์คณะที่ผลิตและพัฒนาครูระดับมาตรฐานสากลสู่นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ในโลกดิจิทัลนี่คือคณะวิทยาการจัดการคณะที่ผลิตนักประกอบการระดับภูมิภาคสู่การจัดการท้องถิ่นอย่างยั่งยืนในด้านซ้ายมือของเรานี่คือคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม เน้นวิชาการสานภูมิปัญญาพัฒนาเทคโนโลยีสู่มาตรฐานสากลและนี่คือคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์คณะที่ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพสร้างอัตลักษณ์ท้องถิ่นมุ่งสังคมอุดมปัญญาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เด่นนวัตกรรมนำเทคโนโลยีสู่การพัฒนาท้องถิ่นที่ยั่งยืน ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ
เดี๋ยวพี่หนูเหนื่อยแล้วอ่ะอยากได้ที่พักที่มีแอร์เย็นบ้าง
เนี่ยเหมือนรู้เลยว่าพี่กำลังจะพาไปไหน
ที่ไหนเหรอคะ
เดี๋ยวเราไปถึงเราก็จะรู้เองไปแล้วนะ
เดี๋ยวพี่
นอกจากวิชาการเด่นก็มีสวัสดิการดีๆนี่แหละที่เราจะได้รับ
ว้าวห้องดูหนังเหรอพี่
เกือบไม่ใช่แล้วแต่นี่คือ Language Entertainment Room หรือห้องเรียนรู้ภาษาผ่านสื่อบันเทิง ถ้าเราชอบอ่านมากกว่าชอบดูพี่แนะนำให้มาที่นี่ห้องเรียนศูนย์ภาษาชอบเล่มไหนลองเลือกดู นี่คือห้อง Smart Classroom ที่เราใช้ในการเรียนการสอน
โหนอกจากจะมีห้อง smart classroom แล้วเนี่ยยังมีอาจารย์ที่สอนได้ทันสมัยมากๆเลยนะคะ โหพี่ ห้องเรียนเรามีความเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่สิ เราอยากจะเข้าไปดูปะล่ะ
ได้เหรอคะ พอดีเลยหนูก็อยากลองโพสต์ขายของอยู่ด้วย
เอ้าเราพูดขายของด้วยเหรอ ถ้าอย่างนั้นก่อนที่จะเข้าไปดูอ่ะ พี่พาไปดูอะไรอีกอย่างหนึ่ง
ได้ได้ได้
ไปปะไปไปไป
โห
ห้องนี้แหละที่พี่จะพาเรามาดูอ่ะ ถ่ายได้ทั้งภาพนิ่ง portrait ของสินค้า สินค้าที่เราจะถ่ายอะพามาถ่ายที่นี่ได้นะ
ดีเลยงั้นหนูเอาของที่หนูจะโพสต์ขายมาถ่ายที่นี่ดีกว่า
ได้เลย หลังจากที่พี่พาดูแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
โหพี่ นอกจากตึกที่หนูไปเรียนแล้วอ่ะ ในมหาลัยเรายังมีที่น่าสนใจเต็มไปหมดเลย เนี่ยหนูมีรุ่นน้องคนหนึ่งที่หนูรู้จัก เดี๋ยวหนูจะแนะนำให้เขาเหมือนที่พี่แนะนำหนูเลย
ดีเลย เพราะตอนนี้มหาวิทยาลัยของเรากำลังเปิดรับสมัครน้องๆเฟรชชี่รุ่นใหม่ ทาง admit.nstru.ac.th มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ผลิตบัณฑิตนักคิด นักปฏิบัติมีจิตสาธารณะ มหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น เน้นบริการวิชาการ สืบสานทนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม เป็นมหาวิทยาลัยที่ผ่านการรับรองการประเมินคุณภาพตามมาตรฐานสากล iJAS Plus ประทีปถิ่นประเทืองไทยก้าวไกลสู่สากล